ดูปฏิบัติการช่วยเหลือสัตว์นะคะ สัตว์ที่ว่านั้นคือโลมาค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ สอง วันทีเดียวนะคะ ที่จะช่วยเหลือโลมาหลังสำเร็จค่ะ นี่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเจ้าไหมจังหวัดตรังกับเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปช่วยเหลือโลมาหลังโหนกบาดเจ็บจากเชือกอวนพันรอบหาง โดนมาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมนะคะ ทีนี้ก็มีการเข้าช่วยเหลือบริเวณหน้าหาดมดตะนอยตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตัง แล้วเมื่อวานเจ้าหน้าที่ต้องใช้อวนล้อมปลดเชือกที่โคนหาง ซึ่งจากการที่เข้าช่วยนานกว่า สี่ ชั่วโมง ก็สามารถจับตัวโลมาแล้วก็ปลดเชือกที่รัดโคนหางได้สำเร็จนะคะ คือโลมาเนี่ยติดเชือกรอบหมึกสายค่ะ ขนาดเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็ยังมีอิฐบล็อกที่ไปถ่วงอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ก็ไปไหนไม่ได้ สัตวแพทย์ก็ได้ประเมินอาการของโลมาเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีขนาด หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วก็เป็นช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่น การตอบสนองยังดี ว่ายน้ำทรงตัวได้ มีบาดแผลอยู่ที่บริเวณครีบหลังเป็นบาดแผลถลอกนะคะ ใต้โคนหางไม่ได้เป็นบาดแผลฉกรรจ์ ก็เลยทำการรักษาด้วยการให้ยาลดปวด ยาแก้อักเสบฉีดเข้ากล้ามเนื้อ แล้วจากนั้นก็ปล่อยน้องกลับสู่ธรรมชาตินะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนายแสงสุรีซองทองบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ประสานกับทางชุมชนชาวประมงในพื้นที่แล้วก็เรือนำเที่ยวที่ช่วยเฝ้าระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าพบโลมามาเกยตื้นซ้ำในพื้นที่อีกนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวประมงดูแลเรื่องอุปกรณ์ทำประมงที่อาจจะไปมีผลกับสัตว์ทะเลหายาก อย่างพยูนอย่างโลมานะคะ ตรงนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์กันเร่งสร้างการรับรู้ให้ตระหนักเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรของชาติต่อไปนะคะ หายากเหมือนกันโลมาหัวโหนกนะคะ